สวัสดีครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักสุภูสุขคนนะครับทั้งเมืองไทยและทั่วทุกมุมโลกพี่น้องมาพบกับบ่าวอุบลคนไกลบ้านอีกเนาะพี่น้องครับผม บรรยากาศยามเช้าพี่น้องเอ้ย มื้อนี้สิบเอ็ดงานครับสิบแปดองศาพี่น้อง เอาขยะไปถิ่มพร้อม นี่ นี่ครับพี่น้อง โอ้หนาวพี่น้องมื้อนี้ สิบแปดองศาครับผม บรรยากาศมาก ฝากพี่ตอนน้องคือเก่าเนาะครับผม สิไปเอารถมา เตรียมให้มเหสีเพิ่น ไปงานครับพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศพี่น้องมื้อนี้ยามเช้าครับผม ทักทายพี่น้องครับผมบรรยากาศยามเช้าสิบแปดองศาครับวันนี้ ลบสิบแปดองศาครับวันนี้หนาวอยู่ได้พี่น้องมื้อนี้ โอ้บรรยากาศยามเช้าหนาวพี่น้องหนาว อายะเลยครับ ทักทายพี่ทักทายน้องเนาะครับผม ตามเมืองไทยและทั่วทุกมุมโลกครับพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยพี่น้องเด้อครับผมกดติดตามด้วยพี่น้อง กำลังใจให้บ่าวอุบลคนไกลบ้านด้วยครับพี่น้องเฮ็ดงานในมื้อเช้าครับผม มื้อนี้ใกล้เจ็ดโมงเช้าแล้วครับนี่ มืดจะคืออยู่พี่น้องเอ้ย รถติดบ่เนาะบัดนี้ เบิ่งติดเลยพี่น้องไปเบิ่งติดบ่รถ ก็ส่งเย็นส่งหนาวแท้เนาะพี่น้องเอ้ย นี่พี่น้องกินขยะกันครับอันดับแรกพี่น้อง พาพี่น้องมาเบิ่ง เด้พี่น้องรถจอดที่นี่ครับดูนะที่มาเกาะติดเต็มนะครับ เด้นี่ก็สินี่ห้องขยะเลยครับนี่ โดยเฉพาะเลยครับนี่ ทิ้งขยะก่อนพี่น้องทิ้งขยะก่อนอันดับแรก ปึ๊บ นี่ ห้องทิ้งขยะปึ๊บ ไฟเปิดอัตโนมัติเลยครับนี่ ขยะนี่ก็สิแยกด้วยครับนี่ อันนี้สิคือขยะแบบเศษอาหารครับผม อันนี้ซุ่มขยะแบบว่าเขาไปเผาได้นะครับ สิแยกต่างหากด้วยพี่น้องนี่ นี่ครับนี่ อันนี้ขยะพวกนี้ไปเผาได้ครับผม เกี่ยวกับพวกอ่า นี่ครับซองอันนั้นซองนี่ครับผม อันนี้ก็สิเป็นพวกกระดาษแข็งครับพี่น้อง ทิมต่างหากครับผม อันนี้ก็สิเป็นพวก กล่องพวก นี่ครับ สิเป็นพวกกันอลูมิเนียมพวกกระป๋องกระป๋องนะครับผม อันนี้ขวดกระต่างหากด้วยพี่น้องอันนี้ขวดแบบว่าขวดเบียร์ขวดเหล้าครับผมอันนี้ขวด อันนี้เป็นขวดเบียร์แบบว่าบ่ใสนะครับแต่ซุ่มนี่ขวดใสครับผม ซุ่มขวดเหล้าซุ่มแก้วนี่แยกไว้ต่างหากครับผม นี่จะเป็นหนังสือพิมพ์ได้พี่น้อง พวกหนังสือพิมพ์พวก โฆษณาครับผมทิมต่างหากครับผม ให้พี่น้องเบิ่งเนาะครับผมนี่แหละครับอันนี้ก็สิเพิ่นสิมาเก็บอาทิตย์หนึงประมาณสองเทื่อนี่แหละครับ อันนี้ก็สิเป็นซุ้มขยะ ซุ้มเผาได้นะครับผมซุ้มพลาสติกพลาสติกนี่ครับผมอันนี้ซุ้ม ของนอกของนมพี่น้อง นี่แหละครับผม ขยะเขาแยกไว้ต่างหากด้วยพี่น้อง โอ้ติดบ่นอรถตัวนี้สิบแปดองศาปะเนี่ยโอ้ย อันนี้ก็สิเป็นพวก เศษอาหารอาหารครับพี่น้อง ทิ้งต่างหากครับเจ้าตัวก็สิมาเอาต่างหากครับ นี่ ทักทายพี่ทักทายน้องเนาะพี่น้องเนาะโอ้ย บรรยากาศรถติดบ่เนาะนี่เนาะ บรรยากาศสิบแปดองศาพี่น้องเลย มาลุ้นกันว่าเป็นยังไงรถจะติดหรือเปล่า เนาะพี่น้องเนาะ อู้ ติดบ่เนาะพี่น้องเนาะ เปลี่ยนแบตใหม่แล้วครับผมพี่น้อง พี่น้องเบิ่ง พี่น้อง มาลุ้นช่วยกันรถจะติดหรือเปล่าครับบรรยากาศติดลบสิบแปดองศาพี่น้อง ติดเลยเด้อ เออใครอยู่ โอ้มันสิบ่ติดกะยากเด้พี่น้องเอ้ย นั่งรถหมอกรถเมล์กะ รถติดแล้วก็สิ เริ่มพร้อมถามมาเฮซีได้บัดนี้พี่น้องเอ้ย นี่ครับ พัดที่หมอกหิมะถามเพิ่นตัวครับผม ถาลูกถาเมียพี่น้องเลย บรรยากาศอันนี้ก็จะเสียบไฟตลอดด้วยครับยังมันขึ้นครับ เสียบฟิลเมนต์ไว้ครับผม ทำความร้อนครับพี่น้องแต่ว่าสามันสิบ่ติดครับ เสียบแล้วก็สิ ใส่ไว้นี่คือเก่าพี่น้อง เดี๋ยวผมตั้งให้เบิ่ง โอ้ย นี่แหละครับพี่น้อง บรรยากาศที่มื้อเช้าก็สิประมาณนี้พี่น้องเอ้ยไปเฮ็ดงาน เจอกันนี่พี่น้องหนาว ติดลบสิบแปดพี่น้องพี่น้องเนาะโอ้ย บ่ธรรมดาเด้นี่ แปดองศาหนาวอยู่ครับผม นี่พี่น้อง สดสด สิบแปดมีเวียพี่น้องเอ้ย ไปกับแข็งเลย นะครับผม ให้พี่น้องเพิ่งบรรยากาศนะครับนี่ บรรยากาศสดๆครับ ได้ดูเมียกันมาแล้วพี่น้องเอ้ย สิบแปดองศาพี่น้องวันนี้ ลบสิบแปดองศาเซลเซียสครับผม รถเมล์ก็แล่นปกติครับ วันนี้ไม่มีพายุครับผมรถเมล์แล่นปกติครับ พี่น้อง ก็มาแล้วครับผมนี่พี่น้องที่ได้ปัดอยู่ด้วยครับนี่ ปัดกวดให้เป็นเรียบร้อยครับผมพี่น้อง เพื่อเชียนหู จับด้วยเสาสิได้ปัดให้
เปิดประตูให้ลูกนะ
นี่ได้พี่น้อง มาลูกมาเข้ามาลูก เชิญครับผม
ไฟโทรหาลุงออสสิลูก
เชิญครับ
เดี๋ยวแม่โทรก็ได้ มาเด้อลูกพี่
เรียบพี่น้องปัดอยู่เรียบพี่น้อง
โอ้ยหนาวดิ บ่ค่อยมีถุงมืออยู่
จนนั้นแล้วก็ใส่ที่ล่ะ สิบแปดองศากันหนาวแล้ว
ลบสิบแปดคุณเนาะ
นี่ครับพี่น้องให้เอาบรรยากาศเบิ่งครับผมพี่น้องเอ้ยหนาวหนาวหนาว สิบแปดองศาพี่น้อง โอ้หนาวครับผม เด้อพี่น้องเพจง่ายก่อนแล้วครับผมจะได้กะพอกันไหมเนาะครับพี่น้องครับผมจะได้กะฝากกดไลค์กดติดตามกด แชร์ด้วยพี่น้องเด้อให้เป็นกำลังใจบ่าวอุบลเฮ็ด คลิปเฮ็ดไลฟ์สดให้เบิ่งเนาะครับเนาะ บรรยากาศเมืองนอกเมืองนา เป็นไงพี่น้อง สุดท้ายนี้ขอให้พี่น้องพบแต่ความสุขนะครับเด้อสุขกายสุขใจสุขภาพแข็งแรงครับพี่น้อง มันหมานเด้อหากินกันได้ ครับผมสวัสดีครับพี่น้องสวัสดีครับ